สวัสดีครับวันนี้ก็ตอนเที่ยง อาหารเช้าของตอนเที่ยงนะครับวันสุดท้ายที่จะเดินทางกลับ คุณออดี้ก็เลยพามา รับประทานอาหารสักหน่อยที่ร้านบ้านยายคาเฟ่ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะกำลังนะฮะ ร้านบ้านยายคาเฟ่นะครับเราไปดูบรรยากาศของร้านกันหน่อย แต่งแนวสบายๆนะฮะ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ หน้าร้าน เราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่านะฮะ บรรยากาศ หลังจากสงครามเสร็จสิ้นอิ่มแล้วนะฮะ นี่มาดู ไหมเยอะแยะเลย ดูซิดูซิมีอะไรบ้างเขามีอะไรบ้าง น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ โชว์นะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในร้านบ้านยายคาเฟ่นะครับ นี่โอ้โห ดูสิดูสิเยอะแยะมากมายเลย อะไรบ้างเนี่ยอะไรบ้างอะไรบ้าง ที่เจ้าของร้านเป็นคนชอบสะสมหรือเปล่า นี่ นี่เรือลำนี้ นะฮะ ของโชว์เต็มเลย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้าน นะฮะ อืม นะ มีของอะไรบ้างเห็นไหมครับเยอะแยะเลย เอ๊ะเอ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูเมนู นะฮะนี่ นี่ นะฮะ โอเคนะ ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
เปิดพฤศจิกาปีที่แล้วค่ะ
พฤศจิกาปีที่แล้ว <laughs> โอเค
เปิดพร้อมกับคูลาปุระโฮมรีสอร์ท
นั่นไง <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> โอเคนะฮะยังไงก็เวลามาปราณบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน บ้านยายคาเฟ่นะครับผม นะครับอาหารอร่อยบรรยากาศดี นะครับ บาย